ใบเตยที่เราจัดเสร็จเมื่อวานนะคะ วันนี้เราก็จะไปถวายพระกันนะคะ ยังสดชื่นอยู่เหมือนเดิมนะคะเห็นไหมคะ ถ้าเป็นใบเตยก็จะอยู่ได้ประมาณ ศีลหนึ่งเลยนะคะ ศีลหนึ่งก็ประมาณ8 วันเนาะ นะคะ ท่านก็จะถึงจะเอาออกนะคะ ก็จะมีกลิ่นหอมตลอดเวลานะคะ นี่โขดหินทั้งหมดเลยนะคะเห็นไหมคะ เดี๋ยวนี้มาเกิด ย่ามาแล้วก็เดี๋ยวเฮาสิเอาไป ขึ้นถวายพระนะคะ นี่คือส่วนที่ ข้างบนเนาะ
เอาพานลงมาเลย
ข้างบนนะคะ เดี๋ยวก็จะเอาผ่านตัวที่เราทำเมื่อศีลก่อนเนาะ เมื่อศีลก่อนเราเอามาเห็ดแล้วทีนี้ก็ ศีลนี้ก็ต้องเอาออกนะคะ ศีลนี้ก็ต้องเอาออก นะคะ ศีลนี้ก็ต้องเอาออกนะคะ เดี๋ยวนะคะพระนะคะ นี่ก็คือ พานตัวที่เล็กๆนะคะ ที่เราเอามา ที่เราทำเมื่อคืนเนาะ แล้วก็ส่วนที่ทำ
นี่
ชิ้นก่อนแล้วก็เอากลับนะคะ หอมบ่พอ
หอมเตย
หอมเตยนะคะ
ตั้งไว้ข้างอะไรยังลมพัดมันความ
อืม
ตัดเด้อ
นะคะ
ก็หอมเลยค่อยสิเก็บไว้เฮียนะ ไว้ด้านข้างคือเก่าน่ะ
นะคะ แล้วก็ เอาไปถวาย
ข้างข้างข้างวางวางวางคือกี้เลยข้างล่างข้างล่างเลยข้างล่างเลย
เมื่อกี้เนี่ยไม่ได้ใส่สะพ่อ
อันนี้วางแบบนี้เลยเพราะว่าทางนี้มันสิย้าย
<laughs> มีมุมอีกต่างหากนะ มีมุมด้วยนะ มีมุม
โอเคถูกแล้วถูกแล้ว
โอเค โอเค เอามันชิดๆกันดีกว่าอย่าพ่อ ทางนี้ตรง เอาตรงนี้ไปให้ชิดกันกับนะ เห็นบอลบ่เท่ากัน
เอาหมุนค่ะหมุนนะคะหมุน หมุนนี้หมุนหมุนหมุนไปทางซ้ายมือซ้ายมือ หมุนอีกหมุนหมุนไปเรื่อย
พอละมั้ง
โอเคโอเคโอเคสวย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 
พอแล้วอ้าว
โอเค
นะคะ นี่ เลื่อนเข้าไปอีกจังหน่อยนะ
โอเค
โอเค ขยับไปตรงนั้นล่ะค่ะ เสร็จแล้วนะคะ นี่คือส่วนที่พานที่คู่ที่หนึ่งนะคะ ที่เราเอามา ไหว้นะคะ วันนี้ก็จะมาจัดพานใบเตยกันนะคะ ดูพระดูใบเตยนะคะ ที่เราจะมาจัดนะคะ ก็มาดูมาตัดให้มันสั้นนะคะ ตัดให้มันสั้นอีกนะคะ แล้วทีก็มาแยกขนาดแยกไซส์นะคะ ว่า ไซส์ ใหญ่กลางเล็กนะคะ มาเลือกดูแล้วค่ะ นี่ก็จะเป็นขนาดกลางนะนี่ขนาดกลางนะคะ นี่ขนาดกลางนะคะ ไปเรื่อยๆเลย นะคะก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะมา เตรียมทำนะคะ ก็จะอุปกรณ์ก็จะใช้ Oasis นะคะเราก็จะแช่น้ำนะคะ พานก็มีขนาดของพานเรียบร้อยนะคะ
เสียบใส่กระมังเลยเสียบ
เอาว่าไป
ถ้ามีคนช่วยก็แป๊บเดียวค่ะเสร็จ ก็ง่ายในการที่จะ ง่ายนะคะเพราะว่ามัน ดอกมันจะเสมอกัน เราจะขึ้น แถวนี่พร้อมกันเลยทั้งสองพานนะคะ เพื่อที่จะให้ดอกไม้นี่ได้ขนาดเท่ากัน ไม่ใช่ว่าพานหนึ่งดอกไม้เล็กพานหนึ่งดอกไม้ใหญ่แบบนี้ไม่เอานะคะ ประมาณนี้ ร้อนมาก ร้อนมาก เนี่ย ขอบคุณใจนะคะเด้อ ดูเลยเด้อดอกมันไม่สวยก็ไม่เอาเด้อนี่ เสื้อมาเทงเทงนะคะ เอาดอกเลือกเอาดอกงามๆก่อน
สบายแล้วเดี๋ยวก็ เดี๋ยวก็สาม
หึ
สองสองสอง
นะจ๊ะ ละไง เวลาเขียนงานนะคะก็ยังมีเขียนด้วยนะคะ
มันรู้สึกว่าใหญ่บอกว่า มันใหญ่ยังใหญ่
นี่ดันลงไปพอแห้งอะไรนี่
ยังไม่อยากใหญ่เริ่มรู้สึกว่าจะใหญ่เกินไปไม่รู้
ดันอย่างเต็มที่อะไรนี่
ว่า มันไม่ค่อยจะ
ขนาดว่าตัดนี่ให้มันเล็กๆไปเลย
แต่เราไม่พอ
เพราะว่ามันเป็นพานใหญ่
แต่เราจะให้เป็นพานเล็กมันจะเป็นพานใหญ่ไป เราต้องดูเวลาทำเราต้องดูการส่งของดอกไม้ด้วยนะคะว่า เราส่งยังไงส่งขนาดไหนนะคะทั้งสองพานถ้าส่งเยอะแต่ก็แทนที่เราจะได้เป็นพานเล็กเนาะมันก็จะเป็นพานใหญ่ เราต้องดูการส่งของดอกไม้การจัดส่งนะคะ ในการ ทำ มันถึงจะทำให้พานของเราออกมาเสมอกันแล้วก็สวยตามที่เราต้องการแล้วก็ไม่เล็กไม่ใหญ่เพราะเราต้องดูหนึ่งเราต้องดูปริมาณของดอกไม้เราด้วยนะคะในการทำ ไม่ใช่ว่าเราจะทำแล้วไม่ดูว่าดอกไม้เราขนาดไหนเนาะ อยากจะได้สองพานก็จะเหลือแค่พานครึ่งประมาณนั้นนะคะ ก็ไม่ได้เนาะเราต้องทำ
โอเค
แล้วก็จัด ชั้นที่หนึ่งและชั้นที่สองเราก็ต้องดูด้วย ว่าเราจะเอาส่งออกมาหรือว่าส่งยังไงนะคะส่งให้ส่งเยอะส่งน้อยถ้าส่งออกมาเยอะมันก็จะทำให้ดอกไม้เราต้องใช้ปริมาณในการทำเพิ่มอีกนะคะ ชั้นที่หนึ่งชั้นที่สองชั้นที่สองเราส่งออกไปแต่ชั้นที่สามเนี่ยเราต้อง เอาเข้ามาแล้วนะคะ ลดในการทำนะคะเพื่อที่จะให้มัน ใบเตยของเราไม่ใช้ไม่เยอะนะคะเราก็ต้องดูด้วยนะคะในการทำแต่ละครั้งเนาะ ว่าจะเป็นยังไงนะคะ
มันเบี้ยว
ทำการ ดอกไม้นี่ เราสามารถทำแล้วเราเก็บไว้ในตู้เย็นได้เลยนะคะ เพราะว่าอย่างเราจะทำวันนี้เนาะ เราสามารถทำได้ประมาณวันสองวัน แต่ว่าในต้องในอุณหภูมิที่ตู้เย็นปกตินะคะ เอาไว้ในช่องผักเนาะมันก็จะเก็บไว้ได้นานนะคะ ถ้าแบบเราทำเยอะๆอย่างนี้ ทำทีละ10พานอย่างนี้นะคะ เราต้องเอาเข้าตู้เย็นทำแล้วก็ใส่ตู้เย็นใส่ตู้เย็นไว้แต่เราก็อย่าเพิ่งใส่น้ำเนาะอย่าเพิ่งใส่น้ำนะคะทำเสร็จแล้วก็
มันแบบนี้เนี่ยเอาอย่างนี้ว่า
อย่าเพิ่งแช่นะเอาใส่น้ำเวลาเราทำเราถึงจะเอามาแช่น้ำนะคะให้มันอิ่มตัวนะคะ
นี่ก็เป็นแถวที่สองแล้วนะคะ
ทีนี้เราก็เริ่มแถวที่สองนะคะโดยการที่ส่งออกมานิดนึงนะคะอย่าส่งออกมาเยอะนะคะ ถ้าส่งออกมาเยอะมันก็จะเปลืองไปอีกนะคะ
ขอบคุณนะคะที่เข้ามาแวะชมเด้อ ตอนนี้ก็จัดพานใบเตยอยู่นะคะแถวที่สองนะคะ แถวที่สองกับดอกแถวที่หนึ่งที่สองดอกมันจะ ไล่เลี่ยกันนะคะ ไม่ได้ส่งออกนะคะ จะวางดอกให้เท่ากันนะคะ เพียงนิดนึง แถวที่สามเราก็เริ่มเอียงนะคะ น่าจะเริ่มเอียงตั้งแต่แถวสองแล้ว มันจะเป็น ทรงพระเจดีย์อันนี้ <laughs> ขอบคุณนะคะ ทุกคนที่เข้ามาแล้วนะคะ ก็ทักทายกันเด้อที่ได้ไปเยี่ยมยามนะคะ
แถวที่สามนะคะ แล้วก็ทีนี้เราก็ลดหลั่นกันเข้ามานะขึ้นมาแล้วนะคะ ส่งเข้าไปข้างในนะคะ ทีนี้แถวที่สามแล้วนะครับ จะพออยู่วะเนาะ <laughs> ลุ้นกันนะคะ ว่าจะพอหรือเปล่านะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่แวะเข้ามานะคะในไลฟ์นะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะ
แย่ให้มันลึกๆหน่อยดู
เอาให้มันลึกๆเลยค่ะ โอเค
ไม่ใช่อื่นไกลหรอกมันจะหลุด
อันนี้เราก็มา ไลฟ์ ทำไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะคะ เราจะได้20 นาทีหรือเปล่านะคะ ดอกไม้นะคะเห็นไหมคะ ต้องมือต้องคนเดียวทำนะคะมันถึงจะได้ ขนาดเท่าไอ แบบเดียวกันนะคะถ้าว่าสองคนสามคนทำก็จะดอกไม้ก็จะไม่เหมือนกันนะคะเพราะว่าคนละคนเนาะ ก็จะทำ
อันนี้เราทำได้3แถวแล้วนะคะลดหลั่นกันออกมานะคะ3แถว
นี่สามแถวแล้วนะครับ
เดี๋ยวเราจะทำพร้อมกัน2อันนะคะเพราะว่ากลัวดอกไม้มันจะเป็นแบบว่าพันหนึ่งดอกใหญ่พันหนึ่งดอกเล็กนะคะ
เราต้องทำ
ต้องทำพร้อมกันเลย
พร้อมกันทีละกี่
3แถวก่อนค่ะ
สามแถวก่อนเนาะ แต่ดอกไม้ดูดอกไม้ก่อนเนาะ ว่าจะเป็นอย่างไรนะคะดอกไม้นะคะเราต้องดูดอกไม้เราด้วยนะคะ แล้วก็จะได้ประมาณ5ชั้นเนาะ
5ชั้นค่ะ
5ชั้นนะคะจะทำให้ได้5ชั้นนะคะ จะทำให้ได้ประมาณ5ชั้นนะคะ พรุ่งนี้ก็เป็นวันพระเนาะพรุ่งนี้ก็เป็นวันพระนะคะ ดอกไม้นะคะ นี่คือการที่ได้เป็นใบใหญ่นี่หมายความว่า ดอกใหญ่นี่หมายความว่าใบมันก็ต้องใหญ่ไปด้วยนะคะมันถึงจะได้ดอกใหญ่นะคะ จริงๆเราต้องคัด ใบต้อง ใบก็ต้องให้ไอใบก็ต้องขนาดเท่ากันนะคะมันถึงจะออกมา เป็นลักษณะไซส์เดียวกันนะคะ
ทำไมเสียงก้อง
ไปนะคะ ชั้นที่3นะคะชั้นที่3ก็ลดหลั่นกันมานะคะชั้นที่3นะคะ ชั้นที่3นะคะชั้นที่ 3
ชั้นที่3ก็จะลด ลงมานิดนึงนะคะ เรา ต้องทำให้ดูดอกไม้ด้วย
ทำต้องดู แต่ละครั้งก็ทั้งทำดอกไม้ดูดอกไม้ในแต่ละครั้งด้วยนะคะ
ขอบคุณนะคะใครที่เข้ามาก็ทักทายกันเด้อ ทักทายกันนะคะ ปกติก็ใช้เวลาทำแป๊บเดียวนะคะ30 นาที เพราะว่ามีคนช่วย คนหนึ่งก็เสียบ ไม้ให้นะคะ มันจะพอไหมคะ
ได้อยู่ได้
มันจะพอไหมคะ
มันจะว่าแก้วอะไรนะคะ
เบิ้ง
ดีค่ะ
แถวที่สี่แล้วก็ลดหลั่นกันมา อันไหนมันไม่ได้ก็ค่อยมาจัดที่หลังก็ได้
แต่จริงก็กลัวไม่พอนะ
ตอนแรกก็เลือก
เราก็ต้องดูด้วยนะคะเราก็ต้องซ่อมด้วยนะคะเวลาทำเนาะเวลาดึง เรา เอาไม้เข้าไปเสียบเข้าไปนะมันต้องมีการดันในตรงนี้เราก็ต้อง
เดี๋ยวเอามาวางไว้ตรงนี้อันที่เสียบแล้วนะ
ดูด้วยนะคะ
ว่าเดี๋ยวจะเอาตัวอ่อนใส่ เอามาใส่ตรงนี้ที่เสียบแล้วนะ
จะไหนคะ
เอาที่ไม้อย่างนี้ก่อน อย่าเพิ่งเทเพราะว่าดอกอ่อนมันอยู่ตรงนี้ อย่าทำจิตใจร้อนอย่าทำลวก เอามาเสียบตัวนี้ให้ไปเสียบดอกอ่อนนี้ให้
มันก็จะใส่แค่นี้คือสี่หาดอกคือแถวที่สี่ โอ้แถวที่สี่แถวที่ห้า มันสิพ่ออยู่ว่ามีจักดอก
ก็ดูก่อนเท่าที่ได้
เอาเท่าที่ได้เนาะ
ใบเตยหน้าแรงมันก็จะมีดอกน้อย มีแบบใบมันจะสวย
มีใบ ไม่ค่อยจะสวยนะคะ
มันไม่ค่อยสวย
แล้วก็เราก็ทำมาประมาณเกือบ3 ปีแล้วนะคะทำเพื่อขึ้นบูชาพระ เกือบ3 ปีเนาะมันบอก ประมาณ3 ปีนะคะ ที่ทำขึ้น ทุกวันพระนะคะวันพระ พระใหญ่พระ8 ค่ำ พระเล็กพระใหญ่แรม8 ค่ำ8 ค่ำ15 ค่ำแรม15 ค่ำนะคะ ทำ ก็แถวที่4เราก็จะพยายามที่จะให้มัน
ขอบคุณนะคะที่ยังอยู่เป็นกำลังใจให้กันเด้อ
ขอบคุณทุกคนนะคะที่แวะมาให้กำลังใจนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่วันนี้ก็มามีการ จัดพานนะคะ จัดพานถวายพระนะคะ โดยใช้ใบเตยนะคะ พับใบเตยนะคะ พับเป็นดอกกุหลาบนะคะ ในแต่ละครั้งก็ปริมาณในการใช้ของดอกกุหลาบก็จะไม่เท่ากันนะคะ ก็อยู่ที่ว่าการพับดอกเล็กดอกใหญ่นะคะ ว่าเป็นยังไงนะคะ เราก็ต้องดูด้วยว่า ดอกกุหลาบเราเป็นยังไงนะคะ ดอกเล็กไหมยังไงนะคะ ถ้าดอกเล็กเราก็ต้องใช้เยอะนะคะ ดอกใหญ่เราก็ใช้น้อยนะคะ <coughs> ก็จะเสร็จแล้วนะคะ
เอานี่ใส่ดอกเดียวจะเต็ม
แล้วก็ดูด้วยว่ามันเป็นยังไงนะคะ
ใส่ตรงกลาง
ส่วนเอา ดูนะคะ แถวที่ 4 แถวที่ 5 นะคะ เราก็ต้องดูลดหลั่นกันมา แล้วก็แถวที่ 5 นะคะ เราต้องใช้ใบอ่อนนะคะ ในการทำนะคะ ท้ายก็ต้องยาวขึ้นนะคะ เพราะว่าการส่งเนาะ การส่งด้วยนะคะ การส่งด้วยมันก็ต้อง แล้วก็แน่นมากๆเลยนะคะ แล้วก็ต้องจัดด้วยนะคะว่ามัน ให้มันเข้าที่แล้วมันจะได้แน่นนะคะ เราต้องจัดด้วย แต่ก่อนก็จะใส่ดอกพุดนะคะ ใส่ดอกพุดตรงกลางนะคะ แต่ทุกวันนี้ก็ไม่ใส่แล้ว เอาแบบธรรมชาตินะคะ เอาใส่ดอกนึง เอาดอกเล็กใส่
ดอกเล็กมันต้องอยู่ตรงนี้
ต้องดูด้วย ต้องให้มันทีๆนะ เพราะมันจะได้สวยนะคะ ไม่มี เราจะไม่ปล่อยช่องลมไว้เยอะนะคะ เราจะไม่ทำให้มันห่างเกินไปนะคะ
ก็เอายกไปที่อื่นด้วยนี่เด้อ แมงเม่า <laughs> บินเข้ากองไฟ
เสร็จแล้วนะคะ ชุด พาสองพาแรกนะคะ ก็เสร็จแล้วนะคะ
เสร็จแล้วนะคะ
เสร็จแล้วค่ะนะคะ
ดู มองด้านข้างนะคะ
นะคะ สองอันที่เสร็จแล้วนะคะ แต่ว่าก็
มองด้านข้างนะคะ
ถือว่าไม่แต่ว่าก็จะถือว่าไม่
มันจะสวยๆ
มันไม่เปลืองนะคะ เพราะว่าดอกมันเป็นดอกใช้ดอก กุหลาบใหญ่เนาะ มีใบใหญ่มันก็เลยจะทำให้ไม่เปลืองนะคะ ในการทำนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ วันนี้นะคะก็มาไลฟ์ ให้เพื่อนๆได้ดูนะคะ ทำคลิปวิดีโอนะคะ เพื่อจะเก็บไว้นะคะ ให้เพื่อนๆได้ดูได้นานๆนะคะทำดอกกุหลาบสวยๆนะคะ ดูชัดๆเนาะ เพราะว่ามันเป็นหน้าแล้งเนาะมันก็จะเป็นเห็นไหมคะมันก็จะมีใบมันก็ไม่ค่อยสวยนะคะ ก็จบแล้วค่ะก็ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่แวะเข้ามาให้กำลังใจนะคะสวัสดีค่ะ
ปิดไฟแล้วครับ